ดราม่าไม่จบไม่พักนะคะ มีเรื่องทุกวันทุกอาทิตย์นะคะสำหรับเจ้าน้องลิซ่าลาลิสามโนบาลของเรานะ ซึ่งดราม่าพวกนี้มันไม่ได้เกิดจากตัวน้องแต่อย่างใดนะคะ มันมาจากคนอื่นทั้งนั้นเลย ทั้งเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องนะคะ อย่างเช่นเรื่องของเมื่อวานนะคะ ซึ่งเกี่ยวกับแพลตฟอร์มยักษ์ใหญ่แพลตฟอร์มหนึ่งนะคะได้ทำการโพสต์จัดอันดับผิดพลาดนะคะ ตอนแรกคือประกาศว่าน้องได้เป็นอันดับ1ใช่ไหม แต่พอมีแฟนคลับของอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ที่ไม่พอใจออกมาโวยวายว่าด่าน้องต่างๆนานานะคะ ไม่ได้ด่าคนที่ทำโพลผิดนะคะ แต่กลับกลายมาด่าลิซ่าของเรานะคะ ว่าน้องได้ตำแหน่งนี้มาได้ยังไงไม่น่าเชื่อ ไม่เชื่อ ทำไมถึงได้เอาอะไรแลกมา คือคำพูดพวกนี้มันไม่น่าออกมาจากปากของคนดีๆได้ อันนี้พูดจริงนะ เราไม่ได้เหมารวมนะ แต่ส่วนที่เรารู้จักมานะ ในด้อมนี้นะ ส่วนมากจะอคติกับน้องเราซะส่วนใหญ่นะคะ ไม่รู้เป็นอะไรนะแต่เหตุผลหลักๆก็เราเชื่อว่าทุกคนน่าจะรู้ดีนะคะไม่มีอะไรหรอก ห่วงตำแหน่งนะคะ ห่วงผู้นะคะ เอาจริงๆเลยผ่านมาหมั่นไส้น้องเรานะคะ ทั้งที่มันไม่ใช่เรื่องที่น้องเราจะต้องโดนเลย แล้วที่หนักไปกว่าก็คือแพลตฟอร์มนั้นนะคะ กลับกลายมาบอกว่าผิดพลาดนะคะ ขออภัยแฟนคลับด้อมนั้นนะคะอีกฝั่งหนึ่งนะแต่ไม่ขออภัยลิซ่าของเรา ซึ่งอยู่ๆก็โดนนะคะ โดนปาอึใส่เฉยๆซะอย่างนั้นนะคะ โดยไม่รู้อีโหน่อีเหน่นะ แต่ไม่มีการขอโทษใดๆจากแพลตฟอร์มนั้นนะคะ เลยมีแฮชแท็กขึ้นมา apologize to Lisa นะคะแพลตฟอร์มนั้นพูดชื่อไปเลยแล้วกันค่ะ Spotify นะคะเรารู้ว่าความผิดพลาดมันสามารถเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อทุกเวลากับทุกคนหรือทุกแพลตฟอร์มนะคะ แต่เมื่อผิดพลาดแล้วคุณก็ต้องรู้จักแก้ไขและรู้จักขอโทษคนที่ได้รับผลกระทบนั้นๆนะคะ ไม่ใช่แค่ออกมาขอโทษอีกฝ่ายเดียวนะคะฝ่ายนั้นคือมาโจมตีน้องแล้ว แต่ผู้ที่ได้รับผลกระทบทั้งหมดนะคะ ต้องขอโทษผู้ที่ได้รับผลกระทบทั้งหมดนะคะ อันนี้ย้ำเลยนะ ไม่ใช่ว่าปล่อยเบอร์นะ แล้วก็ไปเฉลิมฉลองกับคนที่อีกฝั่งหนึ่งที่โจมตีน้องไปแล้วนะคะ จากความผิดพลาดของคุณนะจบนะคะ เรื่องนี้นะ แล้วเราโมโหนะ แต่ไม่อยากจะพูดเยอะนะคะ ทุกคนเราขอเปลี่ยนเรื่องมาที่บรรยากาศ World Tour ของสาวๆ BLACKPINK ที่ลอนดอนนะคะทั้ง Day 1 และ Day 2 นะน่ารักมากๆนะคะน้องๆนะ มาในลุคผมยาวหน้าม้านะ ไม่ได้แต่งอะไรเลย อันนี้เราพูดโดยตรงนะ ตรงๆเลยนะ สไตลิสต์แกล้งน้องมากเลย สไตลิสต์ผมทำทรงแบบมันเรียบไปไหม แล้วก็แบบติดโบว์ขี้ขู่นะ มันก็น่ารักนะคะ แต่ว่ามันขัดกับเพลงของน้องอ่ะ อันนี้ในส่วนตัวของแอดนะคะ ก็คือไม่ปลื้มทรงผมที่ลอนดอน2วันนี้สักเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ออกมาโดยรวมก็โอเคพอได้นะคะ แต่อยากแบบให้น้องแบบเกล้าผมหรือแกละอย่างเงี้ย คือมันใช่นะคะ มันเหมาะกับน้องนะคะ อันนี้คือปล่อยยาวแล้วหน้าม้าตรงเนี่ยมันไม่ใช่นะ ถ้าจะปล่อยยาวต้องเปิดหน้าม้าให้น้องนะ อันนี้เราขอแนะนำสไตลิสต์ได้ไหม ผ่านมาแล้วก็มาฟังที่เราบอกเลย ถ้าเธอจะปล่อยผมยาวตรงให้น้องฉันนะ เธอก็ต้องอย่าหน้าม้าได้ไหม เรียบไปนะ ถึงน้องฉันจะเอาอยู่ทุกทรงมันก็เรียบไปนะคะ โอเค เอาบรรยากาศมาฝากนะคะสรุปก็คือหวังว่านะคะแพลตฟอร์มนี้จะออกมาขอโทษน้องโดยเร็วที่สุดนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนที่รุมรังแกน้องคิดได้ไวๆนะคะว่าน้องไม่ผิดอะไรนะรักน้องเถอะน้องน่ารักมากๆนะคะ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย